สวัสดีครับ อยู่กับ Nutty จะพาไปอีกแล้ว วันนี้เรามาลองเลี้ยงไม้ใหม่กัน ผมสั่ง หม้อข้าวหม้อแกงลิงมานะครับ จาก ร้านแสงโทษ ผมสั่งหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ มาจากร้านแสงล้านการ์เด้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมี 5 ต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าเขาแพ็กเกจมายังไง หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเวลาเขาส่งมาเขาจะมี ในกระป๋องมันจะมีน้ำใช่ไหมเขาจะเทน้ำออกไหมแล้วน้ำมันจะหกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล่องบุบนิดหน่อยนะครับ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ยังรับได้นะครับ นี่ มาแบบนี้เลยนะครับอ๋อมี ปลั๊กจีแถมมาให้นะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นถาดรองเขาบอกแล้วว่า เขาแนะนำให้คือผมบอกเขาว่าผมจะแขวน เขาก็เลยอยู่ในเซ็ตก็เลยมีถาดรองมาให้ด้วยนะครับ ผม5ต้นก็น่าจะกระถางถาดในถาดรอง5ใบนะครับ ก็ ตัวแขวนก็น่าจะเท่ากัน3 4ทำไมมี4ไม่ได้ติดใจเรื่องไม้แขวนเท่าไหร่ ดูต้นไม้กันดีกว่าครับ เขาก็ใส่มาแบบ เอียงไปเอียงมานะนี่ เดี๋ยวค่อยๆจับก่อน อ๋อแต่ว่าเขารัดแยกกันนะระหว่างต้นนี่คือ1ต้น ตัวนี้เป็น แอมเขียวปากแดงครับนี่เขาเขียนมาให้เลยนะ ก็ ต้นใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกให้หมดก่อนแล้วกันนะ5ต้นโอ้ใหญ่ว่ะ ก็คือเป็นการใช้ถุงยางรัดมานะครับ ผมบอกว่ารบกวนเขียนชื่อมาให้ด้วยเพราะผมมือใหม่ ต้นนี้ เขียนว่าอะไรเนี่ย ไม่รู้เขียนไม่ออกเราค่อยแกะดูทีละอัน นี่ครับต้นที่2นะ ก็ นี่ต้นที่3ผมว่าน้ำในกระป๋องมันต้องเติมได้แน่ๆเลยอะ คือ6ก็6ไปไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมคืนเอา ต้นที่3นะครับ ที่ผมว่าต้นใหญ่กว่าที่ผมคิดนะ นี่ต้นที่4นี่กระเป๋าสวยอะบนกระเป๋าใหญ่มากเลยนี่ นี่กระเป๋าใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ อัน5อันนี้เขียนชัดเจนครับนี่ ไวกิ้งคูณแอมแบล็กนะครับนี่อันนี้ นะครับเขียนชัดเจนนะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าไวกิ้งคืออะไรแอมแบล็กคืออะไรนะเพราะว่า ผมเพิ่งหัดเลี้ยงไง ก็ หมดเท่านี้นะครับ สรุปนะ1 2 3 4สรุปเขา แถมให้ผมไปครบขาดไปอันหนึ่ง ไม่เป็นไร ดูอันดีกว่าดูของเทพเลยดีกว่าเพราะมันเขียนไว้ชัดเจนน่าจะเป็นของแพง ไวกิ้งคูณแอมแบล็กนะครับ เป็นยังไง มัดเงื่อนตายมาเลยขอหั่นก่อนนะ อันนี้เป็นการมัดหลวมๆนะครับ เพื่อให้มัน ประคองต้นไว้เฉยๆไม่หัก จากนั้นข้างบนเนี่ยเป็น ยางนะครับก็รัดเอาออกมา โอเค โอเค ขออนุญาตยืนดีกว่า อ๋อไม่ได้ต้องกดลงอย่างนี้แหละ อย่างนี้น่าจะเซฟสุด โอ้สวยสวยสวย ขนาดคนไม่เคยเล่นยังรู้เลยว่าน่าจะสวย ใบหักไหมใบก็ไม่หักนะครับ กระเปาะ อ๋อมันย้อยๆอย่างนี้ไงมี อ๋อมีคล้ายอยู่ข้างในด้วย อ๋อ นี่นะครับต้นแรกนะครับ นี่มาแบบนี้เลยนะ สภาพดูโอเคมากอ่ะเหมือนไปซื้อที่ร้านเลย เขาบอกว่าเป็นไวกิ้งคูณกับแอมแบล็กแต่ว่าน่าจะเป็นลูกผสม ระหว่างไวกิ้งคูณกับ ผสมกับแอมแบล็ก ที่ดู YouTube มาก็บอกว่าเขาจะเอา ชื่อตัวเมียอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ก็ยัดมาพอประมาณนะครับ ดินก็ไม่ได้แฉะเกินไปนะถือว่าโอเค เอียงนิดหน่อยนี่หนึ่งกระถางก็จะมี2ต้นเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะใครที่ซื้อมาแยกต่อก็ได้อีกต้น เป็น2ต้นนี่ครับไวกิ้งคูแอมแบล็กแล้วก็ น้ำในนี้ ตอนคุยกันนะเขาบอกว่า คือเขาจะไม่ได้เอาน้ำออกนะครับ แต่ว่าถ้ามันน้ำหกก็ เติมน้ำกลับเข้าไปใหม่เท่านั้นเองนะครับนี่ต้นที่หนึ่ง เวลาเราปลูกนะครับเราก็จะเอาใส่ถาดรองแบบนี้ใช่ไหมนี่ แล้วเวลาจับเนี่ยเราก็จับ ตั้งแต่ ถาดเลยเนาะผมเอาถาดก่อน มันงออ่ะพอ อย่างนี้มาแล้วมันงอเนาะ นี่แล้วเราก็เอาใส่เข้าไปนะครับ มันจะจัดนิดหน่อย มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ แล้วหนึ่งต้นนี่นะครับ โอเคอ่ะชอบชอบชอบเป็นไม้ใหม่ที่อยากลองเลี้ยงนะครับ ต้นไม้อะไรไม่ต้องใช้ปุ๋ย ห้ามมีปุ๋ย เดี๋ยวก็เปาะไม่โตนะแปลกดี น่าจะต้องเอียงข้างนี้หน่อยจะได้ดัดจากต้นให้มันกลับเข้ามา นี่นะครับ ต้นแรกนะครับไวกิ้งคุณแอมแบล็กนะครับ ดูกระเป๋าเขาเป็นแบบนี้ บอกไม่ถูกเหมือนกันไม่เคยเลี้ยงมาก่อน โอเคแล้ววางไว้ก่อนนะครับ ต้องหาชื่อจดใหม่จำไม่ได้ ต่อไปเป็นอะไรดูอันนี้ที่มีเขียนชื่อไว้ก่อนอันนี้ต้นใหญ่มาก แอมเขียวปากแดงแสดงว่ากระเป๋าต้องเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ ขอบของกระเป๋าจะเป็นสีแดง แน่ๆเลยนะครับ โอ้โหยาวใหญ่มาเชียว สงสัยต้องหาไม้ค้ำมันนี่ เกือบสุดถุงอ่ะ เกือบสุดถุงเลยนะครับอันนี้ แอมเขียวปากแดงโหมัน ใหญ่มากอ่ะ ผมจะเอาออกยังไงให้มันไม่เสียทรงวะ กรีดถุงครับแล้วแปะข้างๆแทน จะได้ไม่เสียทรง ต้นบึ้มมากคุณผู้ชมโอ้โหดูงอเลยโอ้ย โอ้ยเอ็นเลยอ่ะ แอมเขียวปากแดงครับดูต้นขนาดต้น ย้วยใหญ่มาก ก็มาถึงก็มาจัด เขาหน่อยนึงนะครับ แอมเขียวปากแดงเป็นยังไงนี่ กระป๋องเขานี่ดู เห็นไหมเห็นอันนี้ไหมครับมันก็จะ ตัวกระป๋องก็เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ ปากกระถางเป็นสีแดงครับตามคาด หูย ต้องดูข้างล่างนี่ เดี๋ยวผมเอาออกก่อน เห็นแบบนี้นะดูที่โคนนี่ โอ้ย เห็นโฟกัสได้ไหมเนี่ย นี่เต็มเลย มายังไงวะเนี่ยโคน เป็นใบอ่อนเขาเหรอโคตรเยอะอะ แต่อันนี้มันน่าจะสูงเกินกว่าจะห้อยแล้วไหมอะ ต้องหาไม้ปักอันนี้เราหาไม้ปักนะครับเพราะว่า ปล่อยเนี่ยเขาเอ็นมากเลยอะดูสิ ปล่อยไว้เอ็นนี้เลยนะครับต้องหาไม้ค้ำ วางไว้ก่อนนะครับตอนที่สอง รู้สึกแปลกใหม่มากนะกับการ ได้มาแกะ หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ แอมแบ็กแอมเขียวปากแดงอันนี้ต่อไป ที่จริงการซื้อไม้คนอื่นนะครับเราก็จะได้รู้นะว่าเวลาเขาแพ็คแกะ เวลาเขาแพ็คอะเขาแพ็คมายังไงนะ เราไปได้เลียนแบบในสิ่งที่เขาทำแล้วมันดีใช่ไหม จากประสบการณ์เมื่อกี้รู้แล้วเรากรีดถุงง่ายกว่ามันมาถอดอย่างเงี้ย มันโอกาสที่จะต้นไม้มันจะมีปัญหา มีเยอะ ผมกรีดอย่างนี้ถนัดกว่า จบเลยสบาย คือมาสภาพดีเหมือนซื้อที่ร้านเลยอะชอบ ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยไม่ได้มีชื่อบอกมาแต่ว่ากระเป๋าใหญ่มากอะ คือตื่นเต้นทุกครั้งนะครับเวลาเห็นกระเป๋าใหญ่ๆนี่เทียบกับมือ อย่างนี้เล็กใหญ่ได้ไหมครับคือผมเพิ่งเข้าวงการเนี่ยผมไม่รู้ ว่าอย่างนี้เล็กใหญ่หรือยังนี่เทียบกับมือเนี่ย ชอบต้นเตี้ยๆนะ ดู มันดูแลง่ายดิ มีกระถางหนึ่งนี่มี2ต้นทุกกระถางเลยนะครับ วันนี้ทรงสวยดูสิ หนึ่งต้นมีสองหนึ่งต้นหนึ่งกระถางมี2ต้นทุกอันนะครับนี่ ตัวนี้มาสภาพดีมากอ่ะ เดี๋ยวจัดระเบียบแป๊บนึง โอเค ดูสิ ปื้มอ่ะ นะโอ้น่ารักจะตาย ต้นนี้ไม่มีชื่อนะครับแต่ว่ากระเป๋าเขาจะเป็นสีแดงๆแล้วก็ ปากเขาเป็นแบบขีดๆเขียวๆแดงๆอ่ะ สวยดีนะครับวางไว้ก่อน ต่อไปเอานี่อันนี้คือตัวเล็กที่สุดนะแต่ มีเขียนว่าสอเสืออะไรสักอย่างไม่รู้ เดี๋ยวค่อยๆไปถามพี่ๆในกลุ่มละกลุ่ม Facebook เขาก็ได้ครับน่าจะมีคน ช่วยตอบผมได้ครับ อู้อันนี้แทบไม่เห็นใบเลยมีแต่กระเป๋าเจ๋งว่ะ โอ้โหมีแต่กระเป๋าไม่มีใบเลย ในเนี้ยมีอยู่ต้นหนึ่งอ่ะ450ที่เหลือ250ผมว่าต้องเป็นต้นนี้แน่ๆเลย ที่มันราคาสูงกว่าเพื่อนอันนี้กระเป๋าเขาเบี้ยวนิดนึงโอ้ นิ้ว อ๋อ เพื่อนๆว่าต้นไหนครับที่ มันราคาแพงกว่าเพื่อน เขาบอกว่าแอมผุดอ่ะ คืออันนี้ป่ะแอมผุดแอมเขียวที่มันมีกระเป๋าอยู่ที่โคนต้นป่ะครับ น่าจะราคาสูงกว่าต้นอื่นไหม อันนี้มีกระเป๋าบุบบ้างนะครับนิดหน่อยแต่กระเป๋าไม่ได้ขาดนะ ต้นนี้กระเป๋าเขียวต้นนี้กระเป๋าแดง คล้ายๆคล้ายๆต้นที่แล้วครับแต่ว่า กระเป๋าเขาลายปากขอบเขาไม่ได้ลายขนาดนั้นนะครับ ชอบตรงที่ มันหล่อน้ำได้แปลว่าผมไม่ต้องดูแลเยอะ <laughs> ปลูกต้นไม้สไตล์คนขี้เกียจ ต้นสุดท้ายแล้วครับต้นที่5อันนี้กระเป๋าเขียวลายเสือเว้ย โอ้โหอันนี้ก็กระเป๋าแน่นมาก อันนี้ใส่ถุงหนา แต่คิดว่าไม่น่ามีประเด็นอะไร โอ้โหอันนี้ก็ฟูฟ่อง คือชอบร้านนี้นะว่า เพราะส่งมาได้คุณภาพใกล้เคียงกับเราไปเลือกซื้อที่ร้าน แล้วดินที่มาเนี่ยก็ไม่ได้แฉะจนเกินไปจนทำให้แบบมันเจิ่งนองเลอะเทอะอะ แล้วก็กระเป๋าอยู่ในสภาพสมบูรณ์อันนี้ชอบมาก เพราะเราเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงใช่ไหมเราก็อยากเห็นกระเป๋ามันอยู่กับเรานานๆใช่ไหม จัดระเบียบก่อน ก็พาดไปพาดมานิดนึง กระเป๋าอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเอาโชว์กระเป๋าก่อนนี่ ครับเห็นไหม มันก็มีความหลากหลายเหมือนกันนะ นี่ครับ เลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิง จากที่ศึกษามาเขาบอกว่า เครื่องปลูกต้องไม่มีสารอาหาร เพราะว่าถ้ามีสารอาหารเนี่ยเขาจะไม่สร้างกระเป๋าให้ใหญ่เพื่อที่จะหาอาหารเสริมพูดง่ายๆแล้วกันนะครับแล้วก็ ชอบที่จะอยู่ในดินชื้น สำหรับพันธุ์ไทยนะแต่ถ้า บางทีก็ หล่อน้ำได้เลย เพราะฉะนั้น ผมก็จะเลี้ยงแบบ แขวนนะครับเพื่อให้กระเป๋ามันห้อยลงมาแต่ว่าหล่อถาดไว้ บางคนก็เอาไปวางที่สูงๆแล้วก็ให้มันห้อยลงมานะครับก็สวยดี ผมรู้แล้วไอ้ต้นที่ตรงนี้แหละ แอมเขียวปากแดงนี่แหละที่เขาบอกว่าเป็นแอมผุดก็คือมันผุดจากตอด้วย นี่ตัวนี้ก็จะแพงกว่านะครับตัวนี้ซื้อมา450 บาทนะครับ ต้นใหญ่เชียว นี่ก็ เป็น5ต้นครูของผมนะครับจริงๆมีอีก3ต้นที่ซื้อมาจากที่ร้านเพราะว่าอดใจไม่ไหวนะครับไม่ได้รอ ของร้านแสงล้านการ์เด้นนะครับ ก็วันนั้นไปเดิน เจอก็ซื้อมา ถือว่าตลาดยังค่อนข้างแคบนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยเจอที่ไหนเขาขายนะถ้าแบบ ต้องมีเป็นร้านเฉพาะนะครับถึงจะมีขาย โอเควันนี้ก็ เท่านี้นะครับ ร้านแสงล้านการ์เด้นนะครับอยู่ ผมเจอเขาใน Facebook นะครับ search กันนะครับ แสงล้านการ์เด้น ก็ chat คุยกัน ก็มีเยอะนะ ผมไปเลือกดูที่สำคัญต้นไม้นี่ ส่งมาส่ง fresh มาก เหมือนไปเลือกซื้อที่ร้านเลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมา ดูกันว่าคลิปหน้า Nutty จะพาไปจะ ลงคลิปอะไรกัน วันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตาม Nutty จะพาไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ